สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PHICHAMON CHANABOON หรือที่เด็กๆรู้จักกันในชื่อครูฟ้า เป็นครูคืนถิ่นบรรจุรุ่นปีพ.ศ. 2564 ค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ปัจจุบันเป็นคุณครูณโรงเรียนบ้านคุยมะม่วง และได้รับหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ค่ะสำหรับด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ ห้องเรียนของคุณครูเนี่ย เกิดขึ้นมาบนความเชื่อที่ว่าทุกการเรียนรู้เป็นไปได้ค่ะ พบว่าเด็กๆเองไม่เกิดความสงสัยใคร่รู้ในเนื้อหาวิชาที่ตัวเองอยากจะเรียนค่ะนำไปสู่การออกแบบห้องเรียนเชื่อมโลกจริงของเด็กๆ หรือว่าที่เรียกว่า Authentic Learning เป็นห้องเรียนที่เกิดจากตัวครูสังเกตพฤติกรรมแล้วก็ความสนใจของนักเรียนรอบๆตัวนะคะ บวกกับเนื้อหาตามตัวชี้วัด เอามารวมกันก็ทำให้เด็กเขาเกิดความสนใจ หรือว่าความอยากรู้อยากเห็นในเนื้อหาวิชาที่จะเรียนง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเกิดความอยากรู้อยากเห็นแล้วเราก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยในห้องเรียนของเราให้เกิดขึ้น เด็กเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันผิดพลาดได้ เรียนรู้ได้ เด็กๆก็จะกล้าลองลงมือทำลองผิดลองถูกลองค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง ก็นำไปสู่การที่เด็กๆเขาภาคภูมิใจในองค์ความรู้ที่ตัวเขาเองเป็นผู้สืบเสาะเขาเจอความรู้นั้นด้วยตัวเอง จนเขาอยากจะถ่ายทอดความรู้ทางวิทยาศาสตร์ออกมา ผ่านการแสดงไซโชว์ค่ะ เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับเขตพื้นที่ แล้วก็ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ติดต่อกันในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ สำหรับห้องเรียนเชื่อมโลกจริงที่ถูกออกแบบโดย Authentic Learning Curve นะคะ เช่น ห้องเรียนเรื่องแรงเสียดทานค่ะ เรียนรู้เรื่องแรงเสียดทานผ่านการเล่นลูกแก้วของเด็กๆในโรงเรียนค่ะ หรือว่าห้องเรียนค้าขายเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ด้วยการใช้องค์ความรู้ครนหรม แล้วก็เรื่องร้อยละ เปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนค่ะ จากตัวอย่างห้องเรียนที่ผ่านมานะคะ ตัวครูเองเนี่ยก็ คิดว่าเราน่าจะต้องพัฒนาองค์ความรู้ด้านการออกแบบห้องเรียนเชื่อมโลกจริงให้มากขึ้นและเพื่อที่จะได้นำมาสร้างสรรค์ห้องเรียนของเราให้มันมีอรรถรสในการเรียนรู้มากขึ้นเนี่ยค่ะเลยลองสมัครเข้าโครงการก่อการครูของคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ได้ลองเอากลับมาใช้ในห้องเรียนของตัวเองจริงๆ ออกแบบห้องเรียนตัวเองจริงๆ แล้วก็ในปีถัดๆมาค่ะ ก็ได้รับเชิญเป็น ผู้ช่วยวิทยากรรวมถึงเป็นกระบวนกรในการถ่ายทอดประสบการณ์ ให้เขาลองมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในห้องเรียนของคุณครูเองค่ะ ชุมชนบ้านคุยมะม่วงของเราเนี่ยนะคะ มีความโดดเด่นด้านการจัดการขยะค่ะ คุณครูเลยมองเห็นพื้นที่ที่จะสร้างการเรียนรู้ระหว่างนักเรียนในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนนะคะ โดยมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนดังนี้ค่ะ วิธีการเข้าไปเป็นนักสืบชุมชนของเด็กๆนะคะ นอกจากที่จะทำให้เด็กๆเขาได้ค้นหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย คนในชุมชนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของเด็กๆในโรงเรียนของลูกหลานเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ พาเด็กๆนะคะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกลูกมะม่วงพันธุ์ดีค่ะ โดยหน้าที่ของลูกมะม่วงพันธุ์ดีเนี่ยก็คือเป็นมัคคุเทศก์น้อยค่ะ อธิบายวิธีการจัดการขยะของชุมชนให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมชุมชนของเรานั่นเองค่ะสำหรับประสบการณ์ตั้งแต่ที่ได้บรรจุในโครงการครูคืนถิ่นที่ตัวครูเองเนี่ยเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วชุมชนเนี่ยเป็นพื้นที่แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ ในการที่จะออกแบบหรือว่าสร้างการเรียนรู้ที่จะทำให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเติบโตกลายไปเป็นเยาวชนหรือว่าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ค่ะ หากตนเองได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือมนุษยศาสตร์ ด้านการเรียนรู้หรือว่าพฤติกรรมของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยในชุมชนเนี่ยก็จะสามารถสร้างสรรค์ห้องเรียนให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของคนในชุมชนมากขึ้น ขอบคุณค่ะ